ขาย150ปล่อยไปซื้อลดราคา
มาแล้วค่ะ อุปกรณ์เขยเฒ่าลุยเอง ไม่ต้องรอร้านมาส่งว่าสั่น เพราะว่า ฟ้าวอยากเฮ็ด
ได้เป็นแม่บุญยุ่ง
ฟ้าวอยากเฮ็ดแม่บุญโย แม่บุญโยออกงานอีกแล้ววันนี้ ทักทายสบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ
อุ้ยเล็กก็หอดไว้
เออ
ซ้ำออกจากเต้า
ฮ้อนไว้เอาแนวผ่าห้องตีลุงที่
อันนี้นะจากห้างเสือโคร่ง
เออ
ง่าย
ทุโลเล็กใหญ่เลย นี่ใหญ่แท้ใหญ่ว่าแท้บัดนี้
บ่ใหญ่นี่ใหญ่กว่านี้ ตกลงจะเอาตัวใดกันแน่
จับให้มันถือกันตี มันฮ้อนมันฮ้อน เอาผ่าห้องบ่ลุงที่
ฮ้อนอะไรเนาะ
ลูกหลานก็เต็มต้นมะเฟือง อุปกรณ์มาพร้อม
เดือนเหลือสาม
ใช้สะแผ่นอิหยังคือบ่เอามาเลยสะ
ว้าเจ้ากินเจ้าไปเอา
อยู่ไส เออโอ้ย หาคนเอ้ย
35
ป้า
350
คือใส่แต่เล็กใหญ่แท้บาทนี่ ป้า
เออเสร็จละ
มันบ่เกินโควต้าติ
เกิน
คือมีแต่เล็กใหญ่แห่งก็ใหญ่กว่าจูนี่อีก
ว่าเรื่องเห็ดเล็กห้าง
ฮะ
เห็ดห้างห้างเอา ตอนแรกว่าที สลับเล็ก เพราะว่ามันต้องใต้เป็นนั่นนี่เนี่ยมันสลับบ่ได้ก็เลยต้องเอาเล็กใหญ่
อืม
มันบ่คือแบบเขาต่อแบบนี้ถ้าเขาต่อแบบนี้ได้ ต่อโป้ง มันสลับเล็กได้ แบบตัวนี้เขา
ได้ลูกที่
ฮะ
ได้เหือแต่เหือแตน
ฮอด อยู่ในห้อง
หมวกมีใส่ได้หมวกนะ กรุ๊บนั่นกรุ๊บก็มี
โอ้ยเขาลืมจอดเกี่ยวมือเนาะ จ้างกับ เกี่ยวมือ
จะโมงแหละ
ได้คิวกินหวาน กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็กินหวาน
สบายดีป่ะลุง
เอ้ยได้ยินว่าหวานหวานแล้วก็แล่นมาแล้วใช้เออเนตได้ลูก
สบายดีป่ะลุง แต่บอกขายแกงหน่อไม้
เงอ น้องประดูน้องหาน ยังมาบ่เบิดเด้พี่น้อง ร้านข่อยยังมาบ่เบิด ลุงที่จนเบิ้ลสองความมันอร่อย
อร่อยมาก
คันแม่นเย็นแห่งกว่านี้เนาะ
แม่
แม่นแล้ว โอ้ยคือหนังเป็นหญิงลาวงามแต่เด้ ออนซ่อนเจ้าเด้
อีแม่นางตีกลางทางบ่
ออนซ่อนเจ้าเด้หนังกินของหวาน
กุลสตรีค่ะกุลสตรีนั่งกินหวาน
รัสตรีมากค่ะสวยงามมากค่ะ
หวานพี่น้องแซ่บ
คือบ่ยกถ้วยงาน <laughs> จะเขินทำไมเนี่ย
โอ้ย
มือเศร้านี่ลุงเถอะลุงที่เขินอยู่หลังคา ยิ้มเยิ้มเยิ้มบัดนี้ปะ สาวนกเขิน เขินเรื่องยังบัดนี้หวานกินหวานก็สิเขิน
เคิร์ดไอ้เมานางเบิ่ง
คนเราแต่ถ้าส่งสายตามองแบบมันเขินนะ
แบบนั้นบ่
เขินนะ
ไอ้บ่ ป้าไว้แล้วเดี๋ยวแม่ตักหาอยู่แล้ว
นางบอกกลางเด้
อ้าวกำลังย่องผัดงะละบาดนี้ <laughs> อะไรกันเนี่ย
นางบอกคัก
ปรุงด้วย
กำลังชมพอดีเลยว่านั่งสวยงามมาก
พอมา ปรุงลง น้องน้ำ
หวานสาคู
พอบอก
หวานสาคูทงหนึ่งพี่น้อง
ตรงหนึ่ง
ทงหนึ่งกะ แซ่บแล้ว หวานสาคูสู่กันกิน นี่ เดี๋ยวเอารอบใหม่อีกโอ้ยอร่อยมากทั้งหวานทั้งมัน เมื่อวานนี้ก็หวานลอดช่องอร่อยมาก แซ่บหลายหอมหวาน จังมันยังไม่อยากมีแต่ของกินจนเต็มโต๊ะ มื้อนี้มื้อสั้นวันดีว่าสัน มื้อสั้นวันดีให้กินอิ่มแล้วบ่ให้อดให้อยาก น้อยเอากับแนวมางุ่มไว้เด้อน้อยนี่ น้อยเขา
จ้า
เดี๋ยวแมงวันจะตอมผู้ใดกะละมังตัวผู้นั่ง เอามางุ่มปึ๊บไว้นี่ เผื่อเอื้ออยากสิได้มาเปิดกิน
โอ้ค่อยกระท่ากินอยู่ไหน
หากินพอกับเจ้าแล้วยังบ่แล้วได้อเฮาน่ะ
อ๋อ จ้ายังมาแล้ว
โอ้ยกินข้าวข้ามหนึ่งอะ
อะไรเนี่ย
หากินแกงหน่อไม้
ยังไม่แล้วเหรอเธอ
หากินแกงหน่อไม้
ลุงที่ได้แล้วแหละ
อิ่มแล้วครับ
เอออิ่มแล้วนอนพักผ่อนได้เจ้า รอเคยเถาช่วงบ่ายพอละ เคยเถาสิพามาเห็ดยังบุบุหูได้เนาะ เป็นงานเล็ก เอาแส่ไว้เด้อลูกเด้อแส่ใส่กระซ้ำไว้ ของหวานให้กินคนละถ้วยบ่ต้องกินหลายถ้วย เดี๋ยวมันจะบ่ทั่วกันเพราะว่ามันน้อย มันมีน้อย
โอ้ยขอระเบิดอันนี้แน่ฮ้อนเลย
มีน้อยกินน้อย
เอาละเปิดซองเลย
ฮะ อิลิติไปลอยเบิดทั้งปะได
ตอนที่เจ้าเข้าไปข้างใน
ลุงทีก็สอง
เท่ากับสอง
ตอนใดลูก
ลงได้เลย
คนละซองแล้วเอื้อยเอิมอันเอื้อยอัน
คนละสองติ
เออเอื้อยน้อยเราปลูกไปเติมไปเติมไปเติมให้นะ
ป้า สัมพ่อดอกจังเบิดหมอ ผู้คนละสองละสอง
ไปนั่ง
นี่
อันเดียวมาถูอันเดียว
เออไอ้น้ำถ้วยเดียว
ค่อยแหละสองคนเดียว
แซ่บอยู่น้องประดู แซ่บ บ่มีดอกว่าสิบ่แซ่บเฮ็ดยำได้แซ่บยำนั่นโอ้
เอ้ยน้อยให้กระเสะเบิด
หย่องกิน
ปากหวานนะเนี่ย
ปากหวานนะ แม่จานคิดก็ปากหวานนะถ้าทำของหวานนี่ ป้าเม้ากับสาวหลังทำอร่อยว่าสั่น อยากนอนก็นอนแล้วเด้อเฮ้ยนอนพักผ่อนแล้วเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
นอนพักผ่อนแล้วเด้อเดี๋ยวก็มาเฮ็ดต่อ
กินอีก โย มา
จัดการ สิเบิ้ลอีก จะเบิ้ลอีกมาเร็วมาเร็ว มาเร็วแกงหน่อไม้เฮ้ยว่าสั่น ใช้แกงหน่อไม้นะ
ฮะ มันคือแหวกแนวเลย
แบ่งของหวาน แบ่งของหวานให้อะไรให้แม่ใหญ่ วันนี้เฮาก็สิ กินข้าวรอบเพล มีแกงหน่อไม้อีกแล้วค่ะ ส่วนลุงทีกินเสร็จแล้วลาบหมู
ไม่ใช่เขาเรียกข้าวเม่า
จ้า
ข้าวขนมหวง
<coughs> จ้า
มองอะไร
หมูปุ้ม
เอามาเยอะๆเด้อ
มากินได้ไม่ได้
มาคือมันก็มาเด้อเดี๋ยวค่อยสิบ่มมาสิ
มองกระเซ็นเด้อก็ได้
จ้า กระเซ็นยังกระเซ็นเต็มอยู่
เออเอามองลองมองลอง คือเรามาใส่บาตรนะเด้ เสียได้นะ
กินข้าวเที่ยง กินของหวานเสร็จ เอาสู่ลูกสู่หลานกินแล้วก็ไปให้แม่ใหญ่นำ แบ่งให้แม่น้องหนึ่งนำเนาะพี่ๆน้องๆแบ่งกันกินพี่น้อง มีหน่อยกินหน่อย <laughs> มีหลายกินหลายว่าซานแล้วก็เริ่มเฮ็ดงาน ตามสภาพเนาะพี่น้อง จักสิได้สำใดล่ะเฮ็ดไปเบิ่ง เยี่ยมคุง <coughs> กำลังเริ่มเอาเหล็กขึ้น หลังคาก็สิเปลี่ยนรูปโสมใหม่นะ เฮ็ดหลังคาแบบ จักสิไปแบบใดบาทนี่ ถ้าเบิ่งถ้าส้มพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นรูปใด
นี่เจ้าตั้งอยู่เหรอ
เสร็จแล้วแล้วก็พาเฮ็ด ขอบบุญขอบคุณนำ FC ทุกท่านทุกคนท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกคน
จับซ้ายออกเป็นติ
เป็นอยู่
ที่เข้าเบิ่งเข้าชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจตลอดมา ขอบบุญขอบคุณนำ FC ผู้เข้าเบิ่งเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
โหลดกาห้างๆพี่น้องเอ้ยมันสิพาทิ่มแขวอยู่ดอกสเตอร์กะเหียนพ่อสเตอร์ สู่กับสิไปพ่อสู่เอาอันตรายแล้วเนี่ย ติดตามเบิ่งติดตามชมเนาะว่าจักมือสิแล้ว ขอบบุญขอบคุณเด้อป้าเมาจะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน พอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุข และสวัสดีที่เขาเบิ่งเขาชมสบายดี